สวัสดีอีกตอนนะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ติด เป็นรอย อำเภอแรกติดห้วยแถลงนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็นครราชสีมานะครับ ที่จริงก็เป็นสถานีหนองกระทิงก็ยังลำปลายมาศยังเป็นอำเภอลำปลายมาศนะครับแต่ทีนี้เป็นอำเภอ กำลังจะออกจากสถานี ลำปลายมาศแล้วครับผม เป็นคลิปแบบบ้านๆสไตล์ บ้านๆอีกแล้วครับพี่น้อง การเดินทางโดย รถไฟขบวนที่ รถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะครับพี่น้อง นี่ครับลำปลายมาศนะครับผม เป็นย้อนมานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็น ต้นทางก็นี่ครับผ่านอำเภอลำปลายมาศ เทศบาลลำปลายมาศไปเลยนะครับ ก็จะไปที่ ผ่าน
For leaving the train.
ทะเมนชัยเลยนะครับตัดไปที่ทะเมนชัย เพราะช่วงบางช่วงจะจะ
Yes, Railway of Thailand
ไม่ได้ถ่ายนะครับ
appreciate your patronage and hope to serve you again.
อำเภอ อำเภอทะ เมนชัยแยกมาจากลำปลายมาศหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเป็นเขยลำปลายมาศก็ไม่พอ
Thank you. สถานีรถไฟทะเมนชัยในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
พอจะทราบอยู่นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ กัน
ที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
มาจากลำปลายมาศก็มาที่อำเภอ
ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ
ทะเมนชัยนะครับผม
และประสบโชคดีทุกท่าน ที่นี่สถานีทะเมนชัยขอขอบคุณครับ
สถานีรถไฟทะเมนชัย
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดงดใช้บันไดทางที่เป็นที่โดยสารและโปรดอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนที่
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ออกแล้วครับพี่น้องออกแล้วเจ้าเจ้าเจ้า
ถ้าพลัดตกอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้
มาน้องมาไอ้จะพาไปนั่งรถไฟเป็นว่า บรรยากาศก็ สถานีบ้านนอกก็จะประมาณนี้ครับก็สวยงามแบบธรรมชาตินะครับทะเมนชัยนะครับ ก็โล่งๆดีหน้าฝนก็จะรู้สึกเขียวชอุ่มไปนะครับ แวบๆมาอีกที่สถานีหนึ่งผมตัดภาพช่วงบางช่วงออกไม่เห็นวิวนะครับ ให้มันดีที่สถานีบ้านแสลงพันธุ์
สี่ห้าสามหก
ผมเคยบอกว่าบ้านส่วนมากสถานีบ้านรถธรรมดาจะจอดนี่ครับรถไฟธรรมดา ขบวนสุรินทร์กรุงเทพ
สถานีแสลงพัน
กำลังจอดอยู่นะครับ หลบแล้วรถเร็วเรามาหลบหลีกนะครับเห็นไหมรถเร็วส่วนมากถ้าใครมาถึงก่อนเราหลบหลีกหรือใครจังหวะอยู่ที่ ขบวน ธรรมดาหัวจักรธรรมดาสุรินทร์กรุงเทพออกนะครับขบวน สี่ห้า สามหกนะครับขบวนรถไฟธรรมดาสุรินทร์กรุงเทพออกแล้วครับ เมื่อธรรมดานี้ออกไปก็จะไปจอดที่สถานีทะเมนชัยที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ บางช่วงจะไปจอดหลบกันที่สถานีอยู่ที่เวลานะครับที่สถานีลำปลายมาศมั่งบางช่วงก็สถานี ทะเมนชัยเนี่ยช่วงจังหวะสามสถานีนี้แหละครับที่จะหลบหลีกกันนะครับผม
ไปแล้ว หลบหลีกกัน
สถานีของ
มันก็ออกจากสถานีแสลงพัน
อยู่ที่จังหวะเวลานะครับ บ้านแสลงพันครับ
บ้านแสลงพัน
ผมบอกว่ารถเร็วจะไม่จอดบ้านแบบนี้นะที่ที่จอดนี่เพราะว่าหลบหลีกกันนะครับ รถเร็วจะไม่จอดสถานีย่อยนะครับรถเร็วนะครับสถานีย่อยนี่จะเป็นรถธรรมดาจอดในบ้านแสลงพันนะครับ
น้องตามครับต่อไปน้องตามถ้าถ้ารถธรรมดาจอด
ที่จริงมันก็จะผ่านอำเภอ เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ก่อนเข้าบุรีรัมย์นะครับ
บ้าน
แล้วก็บ้าน
แสลงพัน
นู่นบ้านนี่นะครับเป็น บ้านสถานีย่อยพูดง่ายๆพี่น้อง
นี่รถ นี่รถธรรมดา ใครมาก่อนก็ต้องหลบเข้ามาราง รองนะครับเพื่อหลบหลีก กำลังจะเลี้ยวเข้า
ผมอาจจะพูดนี่ครับที่มาว่ารถไฟสับรางเขาอย่างนี้นะครับจะมีคนไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นวินท้ายมอเตอร์ไซค์ไหม
เข้ารางหลัก เข้ารางหลัก เลี้ยวเข้าราง
ก็จะมีผมอาจจะตัดคลิปไปเลยนะครับเพราะบาง ถ่ายหลายคลิปนะครับถ่าย ภาพอาจจะซูมเข้าซูมออกนะครับนี่ครับ
เข้าราง
เพราะว่าเห็นบางคลิปก็ถ่ายไปแล้วนะครับ นี่ครับรถไฟที่ว่ารถไฟสับรางเข้าออกหลบหลีกกันยังไงนะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ตัดภาพมาที่ สถานีรถไฟบุรีรัมย์เลยนะครับเพราะว่าผมช่วงบางวิว บางคลิปผมถ่ายไปเยอะแล้วนะครับบางคลิป ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ก่อนจะเข้าเมืองบุรีรัมย์ก็ให้เห็นวิวกันนะครับ ว่าชุมชนประมาณนี้นะ ในเขตเมืองจะมีต้นผือพวกประมาณนี้นะครับพี่น้อง ต้นผือต้นอะไรครับ เขตจังหวัด ครับอาจจะโยกเยกในอยเด้อครับบางช่วงจังหวะที่เข้าสถานีมันอาจจะสั่นระหว่างรถไฟ สับรางหรือวิ่งอะไรนะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม หรือ ถึงแล้วนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ขบวนรถไฟที่ รถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับออกจากกรุงเทพ ห้าทุ่มห้านาทีนะครับหรือ ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า นาทีนะครับ ถึงจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ เกือบเจ็ดโมงกว่านะครับเจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละ ผมลืมดูเวลานะครับ ช่วงที่เวลาถ่ายก็ถ่ายอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้จดบันทึกไว้นะครับ เวลามันอยู่ที่ไม่แน่นอนอย่างมากไม่เกิน ถ้าเสียเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าไม่รถไม่เสียนะ ไม่เกิน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีประมาณนี้แล้วแต่จังหวะ ห้า นาทีนะครับ บางทีก็ไม่เสียเวลานะ เป็นการที่ผมชอบนั่งรถไฟได้ดูวิวต่างๆข้างทางนะครับ อาจจะใช้เวลานานกว่ารถยนต์นะ จริงๆบางทีก็เร็วกว่านะ ถ้ารถไม่ติด ถ้ารถติดเนี่ยผมสังเกตว่ารถไฟไปถึงก่อนนะครับ ช่วงรถติด ช่วงช่วงขึ้นเขานะครับ ถ้าเทศกาลนะ ถ้าช่วงไม่เทศกาลรถไม่ติดนะครับ บรรยากาศที่สถานีรถไฟ บุรีรัมย์ก็ประมาณนี้นะครับ มีการอาจจะจอด อยู่ที่คนขึ้นเยอะหรือลงนะ หรือของสัมภาระนะครับ เห็นไหมเนี่ย มีสัมภาระลงแล้วก็จะ ต้องใช้เวลาหรือ ส่วนมากรถไฟจอดไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ หรือผมพูดอะไรไม่ตรงก็กราบขออภัยนะครับผม เพราะเป็นคลิปแบบบ้านๆอีกแล้วครับท่านจากอ๊อดไทยบ้าน อ๊อด ดี ไอ วาย นะครับ มีทางช่องแอปแดงแอปยูด้วยนะครับ อ๊อดดี อ๊อด ดี ไอ วาย เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผม เปลี่ยนชื่ออ๊อดสไตล์อีสานนะครับ อ๊อดไทยบ้านครับ สถานีรถไฟ บุรีรัมย์ ขอขอบคุณท่านที่ผมอาจจะพูดแทรกเสียงในในคลิปนะครับ มันจะมีเสียงอยู่นะ เพราะว่าผมจะไปลงหลายๆแอปหน่อย เราก็ต้องพูดแทรกตัดเสียงรบกวนไปหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ผมเสียงบางช่วงอาจจะมีเสียงดังลมเสียงอะไรนะครับ ก็กราบขออภัยนะครับ ติดตามชมตอนต่อไป สวัสดีครับ